เอาสบายดี พบกันปกติตามเคย กับช่องพ่อคำเพียน Channel ช่องนี้รวมสาระความบันเทิง แต่งเองฮ้องเอง ไปตามสภาพการบ้านเมือง ตามสถานการณ์ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นอยู่ในสังคม ปกติมื้อนี้จะบ่ได้ฮ้องเพลง เอ่อปกติแม่นฮ้องเพลงแต่งเองฮ้องเองทุกมื้อ มื้อนี้จะบ่ได้ฮ้องเพลงมื้อนี้จะพาพี่พาน้องมา กินซอยจุ เออเพราะว่าเห็นเพิ่นกินแล้วก็คือคืออยากกินเอ่อเบิ่งคือเป็นตาแซ่บแต่ว่าก็อยากลองเบิ่งเนาะเอ่อว่ามันเป็นจั่งใดเอาฝากพี่ฝากน้องอ่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามเพื่อบ่ให้พลาดโอกาสรับฟังเพลงนั้นต่อไปแล้วก็คลิปใหม่ๆที่ออกเด้อโอ้มื้อนี้มีแจ่วแจ่วเพียเหนียวๆใส่บีขมๆแล้วก็มีซี้นมื้อนี้จะไม่เน้นตับหลายมื้อนี้เนาะเพราะว่าซี้นนี้ก็บ่หลายปานใดมันเน้นตับเพราะว่าตับเป็นตับหวานเอ่อแล้วก็มียอสิ่งสำคัญขาดบ่ได้ก็คือผักทุกชนิดโอ้น่าแซ่บมักถั่วพูมักเผ็ดมักเขือผักมีสีส้มเอาก่อนจะลงมือนี่ขาดบ่ได้เด้อแก้ขาวแก้ขาวจ้องหนึ่งเหล้าดองยาเอ่อกินตามฮีตามของแต่อย่าไปกินหลายเพราะว่ากินหลายบ่ดีต่อสุขภาพถ้าว่าแก้ขาวนี้บ่มีปัญหาหยังเอามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันบัดนี้เน้นจานสำคัญก่อนเพราะว่ามื้อนี้จะเน้นแต่ตับหวานมันเป็นอะไรซีมคำได้อีกก็ได้โอ้เจียวคุ้นๆโอ้คุ้นตุยตุยแถวนี่อืมโอ้สุดยอดอืมอืมอืมผักกันจองผักน้ำอืมอืมผักนอกมะเขือพู อืม อืม โอ้ มื้อนี้ ตุ้ยตุ้ย อืม อืม เผ็ด อืม ลูกโดด ผักนอก อืม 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 บรรยากาศได้ดีมื้อนี้ อืม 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 ผักธรรมชาติ อืม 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 ข้างนอกเข้าจงบง
ขึ้นมาทาง
อืม
เรื่อย
มาฮอนนี้ก็พอดี อิ่ม ข้อขอมขอบใจ ผู้ที่เบิ่งคลิปนี้จุดกสุดไป ข้อขอบใจ ปิดหน้า